สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสิงห์คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป Random นะคะ เป็นคลิป Timeless ค่ะ คุณจะเข้ามารับฟังเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ จากหัวข้อนะคะ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ วันนี้ไปดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะส่งข้อความอะไรนะคะ ให้กับชาวสิงห์กันบ้างค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันแม่หมอก็ขออนุญาตสักครู่หนึ่งในเรื่องของความหอม ช่องของแม่หมอนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบความหอมนะคะ วันนี้ แม่หมอนำเสนอนะคะ กลิ่นน้ำหอมนะคะ กลิ่นดอกลีลาวดีค่ะ ให้ความหอมที่นุ่มเบาๆ สะอาดผ่อนคลาย คลายเครียดนะคะ คลายกังวล ใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวประจำตัวนะคะ คุณจะหอมแบบลึกลับ หอมแบบเบาๆ หอมแบบสะอาดผ่อนคลาย และความหอมติดทนนานมากๆนะคะ ความหอมระดับพรีเมียมค่ะ แม่หมอรับประกันได้นะคะ ใครที่สนใจแอดไลน์ไปได้เลยนะที่แอดมินของแม่หมอค่ะ ฟินนะคะ F I N ห้าหกเก้าหก หรือคุณจะดูรายละเอียดที่ใต้คลิปก็ได้นะคะ นอกจากลีลาวดีแล้วเนี่ย ก็ยังมีมะลินะคะ ชาเขียว ก็ยังมีดอกปีบหรือกาสลองนั่นเองค่ะ ใครที่ชื่นชอบดอกปีบหรือกาสลองก็ มีโปรคู่ด้วยนะคะ ซื้อเป็นแพ็คคู่ราคาก็จะถูกลงไปอีก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ คุณภาพคับขวดแน่นอนค่ะนะคะแต่ความหอมระดับพรีเมียมนะ ราคาที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ ก็ยังมีกลิ่นอื่นๆนะคะ ด้วยยังไงก็สนใจยังไงก็สามารถทักไลน์ไปที่แอดมินได้เลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ใดนะคะ ที่ อยู่กับ ชาวสิงห์หรือว่ามีบุญสัมพันธ์กับชาวสิงห์หรือชาวสิงห์มีบุญสัมพันธ์กับท่านในช่วงนี้อ่าเผื่ออยากจะไปทำบุญขอพรใดๆก็แล้วแต่นะ นี่เลยค่ะชาวสิงห์คาถาชินบัญชรนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะเอ่อใครที่นะใครที่สวดอยู่แล้วก็ดี แต่ใครที่รู้สึกว่าชีวิตติดขัด หรือมีอะไรที่มันติดอยู่รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ปลดล็อกสักทีนะคะชีวิตทำไมมันดูเหมือน มันความเจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันก็ไม่เต็มที่สักทีในชีวิตเนี่ยค่ะ ลองดูนะคะ ลองเข้าไปสวดนะคะ คาถาชินบัญชรดูนะคะ ลองระลึกถึงสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ อาจจะช่วยให้ชีวิตของคุณปลดล็อกสว่างไสว และนี่คือพลังงานนะคะ ไม่ได้บอกว่านั่งสวดมนต์อย่างเดียว แล้วไม่ทำอะไรชีวิตจะดี การสวดมนต์ และก็การที่ได้ทำนะคะทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์ในตัวของคุณนะคะ เอ่อ ก็จะบรรลุได้ได้ดียิ่งขึ้น หลุดพ้นจากปัญหาอุปสรรคนะ ก็ว่ากันไปเป็นพลังงานของความเชื่อ และพลังงานของความศรัทธานะคะ ลองดูนะ ถ้าช่วงนี้ติดขัด ลองท่องคาถานี้ดูค่ะ แล้วก็ อืม ท้าวเวสสุวรรณนี้แม่หมอไปไหว้บ่อยมากเลยนะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องทรัพย์สมบัติโชคลาภ การปกป้องคุ้มครองนะคะ ใครที่รู้สึกว่าโอ้ตัวเองเนี่ยมีศัตรูหมู่มารเยอะแยะไปหมดเลย คนนั้นก็จ้องทำร้าย คนนั้นก็คิดไม่ดี เอ๊ะทำไม ก็ลองไปขอพรขอบุญบารมีจากท่านดูนะคะ ใครที่อยากได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สมบัติในช่วงนี้ในจังหวะนี้ เผื่อช่วยในเรื่องนะคะ ติดขัดในเรื่องของการเงินการทองอยากได้โชคได้ลาภเนี่ย มาปลดทุกข์มาปลดหนี้มาปลดสิน ก็ลองตั้งจิตขอท่านดูนะคะ หรือไม่ก็ วัดไหนที่อยู่ใกล้ๆบ้านท่านที่สามารถไปได้ ก็ลองไปไหว้ไปขอพรท่านดูนะคะ ในช่วงนี้คุณน่าจะมีบุญสัมพันธ์กับท่านอยู่ค่ะ และ การทำบุญการทำทานของคุณนะคะ การบริจาคการช่วยเหลือเด็กพิการ ก็น่าจะเป็นอะไรที่สัมพันธ์กับคุณในช่วงนี้ บางคนเนี่ยถามว่า เอ๊ะ ทำบุญอะไรถึงจะถูกโฉลก ทำบุญอะไรถึงจะดีอะไรแบบนี้ค่ะ เออ ทีนี้การสื่อสารมาจากตรงนี้เนี่ยมันดี เพราะว่าคุณจะได้รู้ว่า อ๋อ ทำบุญแบบนี้จะส่งผลบุญให้กับคุณได้อย่าง ได้อย่างมีประสิทธิภาพแบบนี้ค่ะ ลองช่วยเหลือดูนะคะ ไปบริจาคดูนะคะ ตามกำลังศรัทธา ตามกำลังทรัพย์ที่คุณมีนะ ไม่ต้องช่วยเหลือจนขนาดว่าเบียดเบียนตัวเอง สมมุติว่าคุณมี หนึ่งพัน บาท คุณอยากจะบริจาคสัก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย บาท แล้วแต่ที่คุณสบายใจเลย ก็ไปบริจาคนะคะ ก็ลองขอพรดูเนาะ อ่ะ ดู ไปดูกันว่า ท่านจะส่งข้อความอะไรถึงคุณบ้างคะชาวสิงห์ ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สองเหรียญนะคะ ในเรื่องของการเงินการทองค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณมีโอกาสดีๆที่จะได้รับทรัพย์ ทั้งมือซ้ายทั้งมือขวานะคะ เงินเข้าทั้งสองทางค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างเดียวนะ ถ้าคุณมีงานประจำทำอยู่ หรือมีธุรกิจอะไรก็แล้วแต่อยู่นะคะ ให้หาอะไรเสริมเข้ามาอีกหนึ่งช่องทาง คุณจะได้รับทรัพย์ทั้งสองช่องทางค่ะ ตอนนี้ดวงของคุณกำลังดึงดูดนะคะ เงินทองเข้ามาในชีวิตของคุณ ใครที่ติดขัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้การเงินดีขึ้น คุณจะหมุนเงินหมุนทองไปได้ จะมีเงินใช้หนี้ใช้สินนะ หรือติดขัดอะไรก็หมุนไปได้อย่างแน่นอนค่ะ Infinity นะคะ จริงๆ และทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสเงินโอกาสทองที่เงินจะเข้ามาทั้งมือซ้ายทั้งมือขวานะคะ รับทรัพย์รัวๆ รับทรัพย์แล้วยังไงคะ เก็บด้วยนะ รับแล้วก็เอาไปเก็บ เอาไป ใส่คลังสมบัติของคุณไว้ ไม่ใช่หมุนมาแล้วก็หมุนออกแบ่งเก็บเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยจังหวะดีๆโอกาสดีๆของชีวิต มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเนาะอ่ะมีอะไรอีกคะที่ท่านอยากจะสื่อสาร สิบไม้เท้ากำลังจะมีงานใหญ่ มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ก็เตรียมตัวนะ เตรียมตัวเตรียมใจที่จะรับภารกิจรับงาน มันเป็นงานที่ใหญ่มาก เป็นภารกิจที่ใหญ่มากที่คุณจะต้องรับผิดชอบ แต่ยังไงซะงานเยอะ เงินก็เยอะตามมา เพราะบอกแล้วไงว่าเงินจะเข้าเยอะแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ สิบไม้เท้าเนี่ยนะคะ แต่ก็ยังดีกว่าอยู่ว่างๆใช่ไหม ก็ยังดีกว่าไม่มีงานถูกไหมอ่ะ โอ้ได้ไพ่เดอะซันด้วยนะคะ ในช่วงนี้ข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า เมื่อผ่านพ้นภารกิจใหญ่ไปได้ ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป ดวงจะดีและโชคดีอีกยาวเลยนะคะ ในปีนี้นะ เมื่อคุณได้เข้ามาดูคลิปนี้ คุณนับไปเลยในปีนี้ของคุณในอายุเท่านี้ของคุณนะ จะเป็นอายุที่โชคดี เป็นช่วงชีวิตที่โชคดี หลังจากนี้คุณจะเจริญรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ทำอะไรก็โชคดีไปหมด หรือกำลังจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วทำให้คุณเนี่ยโชคดีตลอดกาลนะคะ หมายความว่าเขาอาจจะมาช่วยเหลือเกื้อกูล อาจจะมาชี้แนะนำแนวทางให้กับคุณทำในสิ่งที่ดี แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงโชคดีตลอดไป ก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ เมื่อไพ่เดอะซันขึ้น ไพ่นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของเทพแห่งแสงสว่าง เทพแห่งความสว่าง เป็นไพ่ที่พูดถึงความเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียง เกียรติยศ ลาภลอย ความสำเร็จ ความรุ่งโรจน์ ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้า ความสนุกสนาน ความอุดมสมบูรณ์ ชื่อเสียงเกียรติยศ แล้วก็โชคลาภนะคะ คือไพ่เดอะซันเนี่ยเป็นไพ่ที่ให้โชคและบันดาลความสุขสมหวัง อยู่กับคุณอย่างแน่นอนค่ะ หรือชีวิตนะคะ หากมีปัญหาอะไรอยู่ก็ตาม จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี รวมไปถึงความหวังกับสิ่งที่กับสิ่งใดไว้ก็มีโอกาสที่จะได้สมหวังตามความปรารถนานะคะ การงานก็จะมีความสำเร็จรอคอยอยู่ มีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่การงาน ในสายงานที่ทำ การเงินก็จะมีโชคทางการเงินเข้ามา รายได้ดีขึ้นกว่าเดิมหากมีปัญหาในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็จะมีเงินเข้ามาทำให้หมุนเงินได้สบายขึ้น ชีวิตครอบครัวมีความสุขสมหวังมาก หากแต่งงานแล้วมีโอกาสได้บุตรด้วยนะคะ ในคนที่โสดก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักครั้งใหม่เรื่องใหม่ โอกาสที่คุณจะ มีเอ่อมีเอ่อได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจก็มีนะคะ แนวโน้มก็จะได้คบกันเรื่องสุขภาพในช่วงนี้นะคะ ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเรียกได้ว่าไพ่ใบนี้ให้โชคกับคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาฟังคลิปนี้ เอาเป็นว่าเมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏเนี่ยโอ้โหมันคือมันคือความโชคดีแบบครอบจักรวาลเลยทีเดียวค่ะนะชาวสิงห์ และก็ได้ไพ่ The Tower นะคะ ได้ไพ่เก้าเหรียญโอ้คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า The Sun เก้าเหรียญมี Tower อยู่ตรงกลาง ชีวิตของชาวสิงห์เนี่ยจะพลิกผันจะเปลี่ยนแปลงแบบไม่คาดคิด มันมันเซอร์ไพรส์นะต้องบอกเลยนะคะว่าเซอร์ไพรส์ในชีวิตของคุณ อิสระทางการเงินการทองไม่รู้นะว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นอย่างไร แต่ถ้าจะโยงไปที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่แม่หมอเปิดมาให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาถาชินบัญชรท้าวเวสสุวรรณหรือการทำบุญช่วยเหลือเด็กพิการนะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไป ถ้าคุณศรัทธาก็ลองดูนะ ไม่ได้เป็นการบังคับนะคะ โอเคไหมในเรื่องตรงนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่เก้าเหรียญยืนยันในเรื่องของการเงินของคุณว่าคุณจะปลดล็อกทางด้านการเงิน คุณจะอิสระทางด้านการเงิน จะโชคดีนะคะ อย่างคาดไม่ถึงนะคะอืม ได้ไพ่หนึ่งดาบด้วยหลังจากนี้ ความรู้สึกของคุณคุณจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น คุณจะได้รู้สึกถึงชัยชนะและความสำเร็จ การที่คุณตัดสินใจเชื่อในพลังงานศักดิ์สิทธิ์ จะทำให้คุณได้เห็นปาฏิหาริย์ จะทำให้คุณได้เชื่อมั่นและเกิดความศรัทธาขึ้นจากภายในของคุณนั่นเองค่ะ หนึ่งดาบมันเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ ความมั่นใจในตัวเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะกล้าตัดสินใจที่จะเชื่อเรื่องพลังของความปาฏิหาริย์ไหมนะอ่ะก็ลองดูนะคะ อยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงก็แม่หมอก็ไม่ได้บอกให้คุณไปเสียเงินเสียทองเนาะ เออใช่ไหมกันคุณที่คุณจะท่องคาถาชินบัญชรก็ไม่ได้เสียตังค์ซะหน่อยนึงคุณก็เปิด Google นะอ่าดูว่าคาถาชินบัญชรนั้นท่องอย่างไรท้าวเวสสุวรรณก็ไปไหว้ก็เหมือนเราไปไหว้พระนั่นเองนะคะเออบูชาท่าน เก้าสิบเก้า บาทเพื่อดอกไม้ หรือตามจิตศรัทธาก็ได้อย่างวัดบางชันอย่างเงี้ยก็จะมีหยอดเนาะยี่สิบบาทเงี้ยแล้วแต่สิบบาทยี่สิบบาทก็ได้แล้วแต่คุณอ่ะก็จะได้ดอกไม้นะไปไหว้ไปกราบขอพรแล้วแต่ศรัทธาเลยนะอ่ะแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมคะพลังงานของเอ่อการเฉลิมฉลองจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณไม่รู้แหละว่าจะมีเรื่องอะไรดีๆเกิดขึ้นแต่คุณจะได้เฉลิมฉลองแน่นอนกับความสำเร็จของคุณค่ะเช่นอุ้ยคุณมีโชคมีลาภคุณไปขอปู่คุณได้คุณท่องคาถาคาถาชินบัญชรแล้วคุณประสบความสำเร็จงานโปรเจกต์ใหญ่คุณได้คุณไปเจรจาไว้คุณได้นะคะคุณไปพอคุณมีโชคมีลาภมีทรัพย์คุณก็ไปช่วยเหลือเด็กพิการแล้วคุณก็ได้โชคอีก อย่างเงี้ยค่ะ กลายเป็นว่าชีวิตต้องฉลองไหม เออ การที่มีไพ่สามถ้วยขึ้นมา มันคือการเฉลิมฉลองความสำเร็จและเรื่องที่ดีงามนะคะ Four Wands สี่ไม้เท้า อ่า จะฉลอง double ฉลองไปไหน คนโสดคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกอกถูกใจจริงๆนะชาวสิงห์ จริงๆ เนี่ย คุณจะ โอ้โห มันเหมือนกับยังไงอะ เหมือนกับว่า ชีวิตดั่งสวงสวรรค์เลยอะอะ เหมือนขึ้นอยู่บนสวรรค์แล้วว่า โอ้โห ชีวิตนี้ดั่งฝันเลย เป็นไปได้ยังไง ฉันฝันอยู่หรือเปล่า แล้วลองหยิกตัวเองดูซิ เฮ้ย ไม่ได้ฝัน เจ็บจริงนะคะ สุขจริง แฮปปี้จริง คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจนะ คนโสดนะ หรือถ้าคนที่ไม่โสดก็จะมีข่าวดี มีกิจการใหม่ มีการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ได้บ้านใหม่ ได้ขึ้นบ้านใหม่ อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ นะ อาจจะได้อาจจะได้แบบดูบ้านไว้ อ่า ทาวเวอร์ นะ ดูตึกไว้ ดูบ้านไว้ ไปได้บ้านมือสองราคาถูกมา ตึกมือสองราคาถูกมา โอ้ย ได้ดั่งใจเลยแบบนั้นเลย ราคาที่ แบบต้องการเลย เอามารีโนเวทสมัยกิ๊กเลย เออ แล้วก็เอาไปขายต่อ โอ้ย ได้กำไรงาม อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ฉลอง ราชาถือไม้เท้า บ่งบอกว่าชาวสิงห์นะคะ หลังจากนี้คุณเชื่อไหม คุณเชื่อไหมว่าคุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้ไปนั่งอยู่บนบัลลังก์ของความสำเร็จ ได้มองเห็นธุรกิจ ได้มองเห็นผลงาน ได้มองเห็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ ไม่รู้แหละว่า กี่ครั้งนะคะในรอบปีของคุณ ที่เจอคุณจะได้เจอความโชคดีแบบนี้ และแม่หมอก็เชื่อว่านี่คือความโชคดีครั้งสำคัญในชีวิตของคุณด้วยค่ะเนาะใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้ว นะคะ ใครที่สนใจน้ำหอมที่หอมหอมนะคะ หอมจริงๆค่ะ หอมติดทนนานนะ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นที่ หอมหวานละมุนนะ ที่เป็นเสน่ห์สำหรับคุณผู้หญิง หรือจะเป็นนะคะของคุณผู้ชายที่สามารถใช้ทั้งผู้หญิงผู้ชายได้เป็นกลิ่นที่ดูเท่คูลสปอร์ต นุ่มนะทำให้คุณหอมตัวหอมมีเสน่ห์กลิ่นผู้ชายมีสามกลิ่นนะ มี For Men วัน นะคะ For Men ทู For Men ทรี นะคะเอ่อถ้าใครต้องการแบบประมาณว่า ขนาดแบบทดลองแบบเนี้ย สิบมิลลิลิตร อะนะคุณจะได้ทั้งสามกลิ่นเลยเพียงห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท ส่งฟรีด้วยแต่ถ้าเป็นขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร นะหนึ่งขวด เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท สามขวดจัดโปรพิเศษไปเลย สองพันห้าร้อย บาท สอบถามโปรที่แอดมินได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ